สวัสดีค่ะ ชื่อวริษฐาสหวิริยาสกุลค่ะไปร่วมโครงการมาแล้ว1รุ่นค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ รู้จักโครงการผ่านทางโรงเรียนค่ะ การสอนของโครงการก็ ดีมากๆเลยค่ะ อาจารย์ทางจีน ก็สอนได้ดีมากค่ะ เนื้อหาได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ กิจกรรมที่ชอบก็คือทำอาหารค่ะ แล้วก็ตัดกระดาษแล้วก็ถักเชือกค่ะ ก่อนไป ยังพออ่านได้บ้าง แต่ว่าไม่ได้สื่อสารได้ดี แต่หลังจากที่ไปมาก็คือสามารถอ่านได้เขียนได้ แล้วก็สามารถสื่อสารกับเจ้าของภาษาได้ค่ะ ก็ นำไปพัฒนาต่อก็คือนำไปสอบ SSK ต่อค่ะ 4 ค่ะ เพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคน friendly แล้วก็แบบ ใจดี พี่เลี้ยงดูแลดีมากๆเลยค่ะ คอย take care ดูแลเวลาป่วย เวลาแบบมีปัญหาค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยค่ะ ให้โอกาสได้ไปประเทศจีน ได้ไปศึกษาต่อ ได้ไปเรียน ได้เพิ่มระดับความรู้ของเรา แล้วก็ให้ประสบการณ์ที่ดีกับชีวิตเราค่ะ